แฟนคลับแห่ชื่นชมอนุโมทนาบุญกับครอบครัวอุ๋งอิ๋งที่ทำแบบนี้ ทำแบบใดนั้นก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยสีเกตชาแนล ตามภาพเลยครับพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับ เอฟ ซี เนาะไทยสีเกตชาแนลแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี หลาดน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกครับ ได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญกับครอบครัวหลาดน้อยอุ๋งอิ๋ง ตามภาพที่พี่น้องได้เห็นครับ ทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้ลงภาพเอาไว้ ในการที่หลาน้อยอุ๋งอิ๋งพร้อมครอบครัวได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคนำไปให้ทหารที่อยู่แนวหน้า แฟนคลับ เอฟ ซี หลายผู้หลายคนครับเข้าไปร่วมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันครับพี่น้องร่วมอนุโมทนาบุญ บางคนไม่เสียใจที่ได้ติดตามครอบครัวนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงบัดนี้ และจะติดตามตลอดไป คือหลายผู้หลายคนครับ เมื่อเห็นภาพนี้หลายคนอนุโมทนาบุญนำก่อนหน้านี้ครับเป็นไวรัลทางช่องต่อต่อมีพี่ทหารเนาะได้ใส่เสื้อหลาดน้อยอุ๋งอิ๋งณตอนนั้นที่ได้มอบไปให้ก่อนหน้านี้เพิ่นได้ถ่ายคลิปเป็นคลิปสั้นถือว่าเป็นไวรัลทางช่องต่อต่อกันเลยทีเดียวครับพี่น้องสำหรับครอบครัวหลาดน้อยอุ๋งอิ๋งหลาดน้อยอุ๋งอิ๋งนี่คือหมอลำตัวอย่างนี่คือครอบครัวตัวอย่างเป็นศิลปินสายขาวเป็นศิลปินสายบุญเพราะตั้งแต่เกิดภัยพิบัติเนาะหรือเกิดภาวะบ่ปกติทางด้านชายแดนหลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้เสียสละเวลา ในช่วงโปรโมทหนังคายอ้อ ไปซอยผัดกับข้าวไปซอยทอดไข่ณศูนย์พักพิง มอบให้ผู้ประสบภัยณศูนย์ศูนย์ศูนย์ผู้อพยพเนาะพี่น้องเนาะในช่วงนั้น ก็ถือว่าเป็นศิลปินที่มากด้วยความสามารถ และเป็นศิลปินที่ใจบุญสุนทาน เห็นในหลายๆครั้งหลายๆคราครับณช่วง สองสาม มื้อที่ผ่านมานี่เฮาก็สิได้เห็นครับ วันแม่ก็ไปโมทนาบุญ ไปถวายทานอยู่วัด ไปแจกข้าวขอไอไปแจกขนมไปแจกอันนี้ในวัดเป็นสังฆทาน เสร็จจากนั้นครับไปโรงหนังแจกบัตรให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่มีความสนใจอยากจะเบิ่งหนังคายอ้อถือว่าเป็นโตแทนครับ เป็นโตแทนของทีมผู้บริหาร ทีมผู้สร้าง เพราะว่าหนึ่งในนั้นครับ หนึ่งในทีมผู้สร้างนั่นคือครอบครัวของหลาดน้อยอุ๋งอิ๋งได้ร่วมทุนสร้าง แฟนคลับ เอฟ ซี ต่างแห่แหนครับ เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังครับ เรื่องราวของแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เข้าไปร่วมอนุโมทนาบุญกับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งในครั้งนี้ ถ้าสิให้อ่านเบิดก็คือสิบ่เบิดนะพี่น้องเนาะ มากมายหลายความคิดเห็นซะเหลือเกิน สิหยิบมาเป็นตัวอย่างคร่าวๆครับ อย่างคนคนนี้ครับ สุดยอดครับครอบครัวนี้ สาธุค่ะ คือโมทนาบุญนำนั่นนะพี่น้อง หลายคนกดเยี่ยม คิดดีทำดีมีแต่แนวดีเข้ามาเด้อครับ อย่างสวนทุเรียนเนาะ ภูเขาไฟไร่นิมิตนคร เพิ่นบ่ได้ฝากหยังหลายครับ อยู่ไสนี่ ไปแวะเด้อ เอาทุเรียนเงาะไว้ให้ คือก็เป็นเครือญาติกัน แต่เพิ่นก็ศรัทธาในโตหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เพิ่นมักจะเอาทุเรียนเนาะ มีเงาะ มีทุเรียน มีมังคุดนี่ อยู่ในสวนเพิ่นเอามาฝากมาต้อนหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอยู่เป็นประจำ แล้วมีโอกาสหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ไปแวะอยู่ไร่เพิ่นเช็คเช่นเดียวกัน ถือว่าขายดิบขายดี ณ ปัจจุบันตั้งแต่หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ เข้าไปเจิมให้ทุเรียนให้สวนทุเรียนให้ว่าซั่นเถาะ อย่างคนนี้ครับ สาธุบุญด้วยจ้าพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งน้ำใจงาม มอบสิ่งจำเป็น ช่วยทหารทหารของเราให้มีแรงและกำลังใจปกป้องประเทศต่อไปสู้สู้จ้า คือหลายคอมเมนต์ครับพี่น้อง ไปในทิศทางเดียวกัน เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆบ่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชบ่ว่าจะเป็นน้ำชากาแฟนี่ เป็นสิ่งจำเป็นครับด้วยชากาแฟเป็นสิ่งจำเป็นของเราทหารหาญ เพราะหยังครับต้องอดหลับอดนอน เพื่อปกป้องอธิปไตยปกป้อง แนวเขต ชายแดนของประเทศ ถือว่าหลานน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นตัวแทน ตัวแทนนะครับ ตัวแทนของผู้ประสบผลสำเร็จ ได้มอบสินน้ำใจให้ ได้รับอย่างเดียว บ่แม่นครับ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้ทั้ง เป็นคนรับได้ทั้งเป็นคนให้อยู่ในโตในตน สมกับ คำบาลีเนาะภาษาบาลีที่ว่าทะทะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก นั่นแหละครับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจึงเป็นที่รักของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั่วโลก ขอบคุณพี่น้องป้องปายครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ได้เข้ามาเบิงที่ได้เข้ามาแย่งช่องไทยสีเกตชาแนล อย่าลืมครับค่ายอ้อยังฉายอยู่เด้อครับเด้อยังบ่ได้ออกจากโรงภาพยนตร์ อยู่ดีไม่แห้งสู่ขู่สู่คนครับพ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม